ทั้งสี่กลับไปบ้านเก่าตระกูลไบ่ก่อนเพราะไบ่หมิงซูเป็นทายาทรุ่นต่อไปของตระกูลไบ่และมีสถานะพิเศษตระกูลไบ่ต่อว่าที่ผู้นำนี้เลี้ยงแบบปล่อยออกเช้ากลับดึกหรือค้างคืนคนรับใช้ตระกูลไบ่ชินแล้วแต่เห็นคุณชายพาเด็กสามคนใหญ่สองเล็กหนึ่งคนรับใช้แปลกใจนี่คุณชายสองคุณชายสามและคุณหนูตระกูลหัวคืนนี้พวกเขาจะพักที่นี่ลงไปคนรับใช้พยักหน้าครับ คุณชายเมื่อคนรับใช้ไปไบ่หมิงซูพาพวกเขาไปลานของตนฮัวซือเฉินได้ยินว่าจะไปชานเมืองตื่นเต้นลดความเศร้าพี่หมิงซูเราไม่ได้จะไปชานเมืองหรือไบ่หมิงซูพยักหน้าตามมามีประตูมุมที่นี่ออกจากนี่ไม่มีคนตามฮัวซือจะเหวียไม่ลังเล ไปเขารู้ความกังวลของไบ่หมิงซูกลัวบอดี้การ์ดตระกูลหัวรู้แล้วบอกพ่อเขาคิดว่าจะหลบการ์ดยังไง ไม่คิดว่าไบ่หมิงซูจัดการเรียบส่วนความปลอดภัยถ้าไม่เจอโจรชั่ว ฝีมือพวกเขาพอเด็กสี่คนสามใหญ่หนึ่งเล็กออกจากบ้านเก่าตระกูลไบ่เดินต่อไบ่หมิงซูพาสามคนขึ้นรถออฟโรดฮัวซือเฉินตกใจมองไบ่หมิงซูขับพี่หมิงซูคุณมีใบขับขี่แล้วคุณยังไม่ถึงวัยตามกฎหมายไบ่หมิงซูยิ้มไม่มีใบขับขี่แต่ฉันขับเป็นลูกน้อยถูกพี่สองอุ้มนั่งที่นั่งข้างคนขับได้ยินพี่หมิงซูหัวเราะพยักหน้าขับไร้ใบอนุญาตไม่เป็นไรผีในนรกก็ขับไร้ใบอนุญาตฮัวซือเฉินงงลูกจ๋า เธอเข้าใจขับไร้ใบอนุญาตจริงลูกน้อยพยักหน้าจริงจัง เข้าใจคือไม่มีใบขับขี่ไม่ใช่แค่ไม่มีใบขับขี่ลูกจ๋าเห็นรถที่ไม่มีพวงมาลัยยังขับได้ฮัวซือเฉินคางหล่น ฮัวซือจะเหวียที่อุ้มลูกน้อยคิดมากลูกจ๋าน่าจะพูดถึงผีฮัวซือจะเหวียลดเสียงถามลูกจ๋าไม่กลัวหรือตาดำขาวของลูกน้อยงองกลัวอะไรฮัวซือจะเหวียตกใจไม่รู้จึงไม่กลัวลูกผมอ่อนของลูกน้อยตามใจยิ้มไม่มีอะไรต้องกลัว มีพี่ๆอยู่ลูกน้อยงง แต่เห็นพี่สองอารมณ์ดีหล่อนดีใจเรื่องอื่นไม่สำคัญซุกในอ้อมแขนพี่สองฮัวซือจะเหวียหยิบกล่องจากกระเป๋ากางเกงยื่นให้ลูกจ๋าของขวัญพบหน้าจากพี่สองฮัวซือเฉินที่ด้านหลังตื่นตบหัว อ้อและของพี่สามขอบคุณพี่สองขอบคุณพี่สามลูกน้อยรับด้วยความยินดีกล่องจากพี่สองเปิดมีกุญแจของพี่สามก็กุญแจแต่กุญแจต่างกันลูกน้อยไม่เข้าใจทำไมพี่ให้กุญแจ แต่รับด้วยความยินดีบ่ายหมิงซูที่ขับถอดหยกจากคอให้ลูกน้อยลูกจ๋าของขวัญพบหน้าจากพี่หมิงซูฮัวซือจะเหวียเห็นหยกตาแคบจะพูดแต่ลูกจ๋ายิ้มเก็บในกระเป๋ากระพริบตาเป็นประกาย ลูกจ๋ามีของขวัญให้สามพี่ฮัวซือจะเหวียยิ้มมอง อะไรลูกน้อยตะกลิ้งหน้าลึกลับ พี่หมิงซูจอดรถของขวัญลูกจ๋าต้องหลับตาใบหมิงซูไม่ลังเลยิ้มจอดรถข้างทางลูกน้อยเร่งให้สามพี่หลับตาฮัวซือเฉินเร่งลูกจ๋า รีบพี่สามรอดูของขวัญลูกน้อยเห็นสามพี่หลับตากัดนิ้วตัวเอง เลือดไหล ลูกน้อยยื่นมือแต้มปากสามพี่ เลือดที่แตะปาก กลายเป็นไร้สีแห้งทันทีหายสะอาดทั้งสามรู้สึกแปลกฮัวซือเฉินลืมตาก่อนแตะปากสะอาดไม่มีอะไรลูกจ๋าให้อะไรสามอย่างลูกน้อยหัวเราะ อีพ่อราชานรกบอกของล้ำค่าที่สุดคือความรักฮัวซือเฉินอีลูกน้อยพยักหน้าใช่ฮัวซือจะเหวียและใบหมิงซูลืมตาฮัวซือจะเหวียยิ้มอธิบายลูกจ๋าหมายถึงจูบเมื่อกี้เหมือนลูกน้อยจูบ นุ่ม อ่อนมีกลิ่นนมจางจูบพวกเขาได้เป็นพี่น้องแต่จูบใบหมิงซูฮัวซือจะเหวียมุมปากกระตุกอุ้มลูกน้อยสอนจริงจังลูกจ๋าห้ามจูบปากผู้ชายมุมปากก็ไม่ลูกน้อยเอียงหัวมองพี่สองงอง พี่สองพูดอะไรก็ถูกรู้แล้วพี่สองทั้งสามใบหมิงซูสงบ แต่ใจเต้นแรงขอบคุณของขวัญลูกจ๋าเขาเกิดมามีตาหยินหยางแต่ด้วยอายุและพลังไม่ใช้ตาโดยง่ายมีข้อดีข้อเสียเห็นผีแต่ถูกผีจ้องถ้าไม่ปกป้องตัวเองเจอผีร้ายผลร้ายของขวัญลูกจ๋าทำให้รู้สึกว่าร่างกายเปลี่ยนพลังเพิ่ม ประสาทไวขึ้นมองนอกรถ ทุกสิ่งในร้อยเมตรชัดรวมถึงเงาดำที่ลอย และรู้สึกเงาดำที่มองมากลัว ใบหมิงซูก้มมองนิ้วแต่มุมปากที่ลูกน้อยสัมผัสลูกจ๋าคืออะไรด้านหลัง หัวซือเฉินเงยหน้าเจอเงาดำที่ใส่หัวตาต่อตาร้องลั่น อ่าผีหัวขาดน่ารักหัวซือจะเหวียโกรธน้องโง่ตะโกนอะไรกลางคืน หัวซือเฉินตัวสั่นนั่นนั่นคนไม่มีหัวหัวซือจะเหวียเหนื่อยใจฉันว่าเธอไม่มีสมองผีหัวขาดอุ้มหัวร้อง ดึงดูดเงาดำรอบ เงาดำมองมา หัวซือจะเหวียได้ยินหันมองมองผ่านกระจกไปยังที่มากลุ่มคนพิการไม่มีหัวขาดแขนขา เหลือครึ่งหัว หัวซือจะเหวียคิดว่าตาเสียหรือสมองมีปัญหาขยี้ตาปล่อยมือ เจอหัวผ่านกระจกตาต่อตาหัวซือจะเหวียหน้าซีดจริง ลูกน้อยนึกได้หล่อนไม่ใช่มนุษย์เลือดของหล่อนทำให้ผีนรกกลัวแต่เมื่อมนุษย์กิน เปิดตาหยินหยางเห็นสิ่งที่ไม่ควรลูกน้อยรู้สึกผิด ปิดตาพี่สองและพี่สาม พี่สองพี่สามอย่ามองหัวซือเฉินตัวสั่นอยากร้องลูกจ๋าหลับตายังไงไม่อยากเห็น มันจะหายหรือ ลูกน้อยพยักหน้าจริงจัง ใช่พี่สามคิดว่าไม่มีอะไรตอนนี้ รถถูกล้อม รอบด้านเป็นผีพิการได้ยินผีคุยในรถมีคน ดูว่าตายหรือยังตายแล้วดึงแขนมาใส่ฉันฉันขาดตาหัวนี้ไม่เข้ากับคออยากเปลี่ยนหัวหัวซือเฉินทนไม่ได้ร้องมีผีผีนอกได้ยินร้อง ร้องกลัว อ่าเป็นคนเป็นเด็กราชาบอกใครทำร้ายเด็กฆ่าบรรพบุรุษสิบแปดชั่วโคตรหนีเร็ว ลมร้ายพัดโลกเงียบใบหมิงซูจะลงสู้ยังไม่เปิดประตูผีหายลูกน้อยปล่อยมือ มองพี่สามที่สั่นพี่สามพวกมันไปแล้ว เธอเป็นไงหัวซือเฉินกอดลูกน้อย ตัวนุ่มร้องพี่สามไม่ดีกลัวจนฉี่ราดลูกน้อยยิ่งรู้สึกผิดน้ำเสียงเบา หวานน่าสงสารพี่สาม ขอโทษลูกจ๋าไม่ได้ตั้งใจให้เห็นแต่โลกนี้มีผี และพ่อกับพี่สองถูกจ้องเลือดของหล่อนคือพลังมีพลังนี้ ผีไม่กล้าทำร้ายครอบครัวหัวซือเฉินกอดลูกน้อยจูบสองที ไม่เกี่ยวกับลูกจ๋าพี่สามที่กลัว และพวกมันหน้าตาไม่ดีออกมาแบบนั้นได้ยังไงลูกน้อยรู้สึกพี่สามพูดถูกขมวดคิ้วพยักหน้าจะบอกพ่อราชานรกผีนรกออกมาห้ามขาดแขนขา ทำให้คนกลัวไม่ดีคนกลัวตายเพิ่มงานให้พ่อราชานรกฮัวซือจะเหวียสงบแม้ใจกลัวหน้าหล่อไม่เปลี่ยนใบหมิงซูก็ดีขึ้นรถ สตาร์ฮัวซือจะเหวียมองลูกน้อยเมื่อกี้เกิดอะไรลูกน้อยตบหัวมือเล็กตาไร้เดียงสามองพี่สองเพราะลูกจ๋าเผลอ เปิดตาหยินหยางให้พี่สองและสามฮัวซือเฉินรู้เรื่องตระกูลใบไม่อยากเชื่อมองใบหมิงซูตาหยินหยางของใบไม่ได้หายากใกล้ศูนย์หรือ ใบหมิงซูง ลูกจ๋าแตกต่าง รู้สึกแปลกแต่ไม่พูด ลูบหัวลูกน้อย ตาอ่อนโยนโบราณว่ามีคนเก่งกว่าคนประเทศกว้างมีคนเก่งมากตระกูลใบไม่นับอะไรฮัวซือเฉินเหนื่อยใจถ้าใบไม่นับตระกูลใหญ่ของประเทศคืออะไรลูกจ๋าฉันและพี่สองจะเห็นผีตลอดไปหรือตื่นเต้นและกลัวลูกน้อยกระพริบตาพี่สามควบคุมได้อยากเห็นก็เห็น ไม่อยากเห็นก็ไม่เห็นตาหยินหยางจากลูกสาวราชานรกควบคุมได้ ฮัวซือเฉินตื่นเต้นอยากรู้มองนอกนอกจากไฟถนนและทิวทัศน์รถที่ผ่าน หรือคนสองสามคนสะอาดไม่มีอะไรฮัวซือเฉินที่ตึงผ่อนลมหายใจฮัวซือจะเหวียยอมรับมีผีผ่อนคลาย ยิ้มร้าย ซือเฉินดูคนสองสามคนฮัวซือเฉินไม่คิดมองโง่ เกือบช็อก หน้าหนึ่งเละ หน้าครึ่ง และโครงกระดูก ลูกน้อยเห็นพี่สามสั่นเตือนอบอุ่นพี่สามคิดว่าไม่มีก็ไม่เห็นฮัวซือเฉินจะร้องเต็มไปด้วยหน้าสยองยิ่งไม่อยากคิดยิ่งชัดครึ่งชั่วโมง รถจอดที่ลาน หน้าตึกทรุดโทรม ฮัวซือเฉินควบคุมไม่ได้หยิบผ้าพันคแดง ปิดตาฮัวซือจะเหวียอุ้มลูกน้อยลงรถมองรอบ แม้ไม่เห็นสัญชาตญาณบอกมีปัญหาลูกจ๋าทำไมพี่สองไม่เห็นลูกน้อยมองกลุ่มวิลล่าร้างตาดำมองผ่านกำแพงเห็นเงาดำกลมกลืนกับกำแพงพี่สองพวกมันซ่อนเลือดราชานรกออกมาร้อยลี้ ผีไหนกล้าโผล่ โดยเฉพาะผีไม่ตามกฎนรกถ้าไม่มีพลังดึง หนีไปนาน ใบหมิงซูขมวดคิ้ว ซ่อนลูกน้อยมองกำแพงไกลพยักนุ่ม ฟังลูกน้อย ใบหมิงซูสงสัยตัวเองเขาเป็นอัจฉริยะรุ่นใหม่แต่เทียบลูกน้อยเขาไม่เป็นอะไร ใบหมิงซูหยิบยัน ฮัวซือจะเหวียและซือเฉินรอที่นี่ฉันไปดู ลูกน้อยร้องพี่หมิงซูลูกจ๋าก็ไปใบหมิงซูจะปฏิเสธฮัวซือจะเหวียและซือเฉินร้องไปด้วยใบหมิงซูสายหัวไม่ได้อันตรายพลังร้ายหนามีผีเยอะ ฉันปกป้องตัวเองได้แต่คนเยอะฉันดูแลไม่ไหวลูกน้อยรู้สึก ผีในวิลล่าตื่นตระหนก พี่หมิงซูห่วง คิดพยักหน้า ดีพี่หมิงซูระวังมีเลือดราชานรกพี่หมิงซูปลอดภัยหันไป ถามพี่สองและสามตื่นเต้นพี่สองพี่สาม เล่นเกมไหม ฮัวซือจะเหวียและซือเฉินมุมปากกระตุกเล่นเกมที่นี่ ลูกน้อยพยักหน้าจริงจังรอพี่หมิงซูไม่เบื่อหรือเบื่อเล่นเกม แม้ฮัวซือจะเหวียสงบใจกลัวมองลูกน้อย เหมือนเล่นในสวนหลังบ้านน้องสาวหัวซือจะเหวียหายใจคิดจะเล่นอะไร ลูกน้อยมองรอบพืชหนา มีบ้านบังเหมาะเล่นซ่อนหาซ่อนหาหัวซือจะเหวียหายใจไม่ออกหัวซือเฉินโลกแตก มืดมิดชานเมืองร้าง กลางคืนเล่นซ่อนหาทันใดวิลล่าไกลมีเสียงหัวเราะหญิง มีเสน่ห์ ซ่อนหา พี่ชอบ พี่เข้าร่วมได้ไหม ตาลูกน้อยสว่างมองไปดี ดีที่มาหญิงหัวเราะ เหมือนเขินปิดปากมีผู้ชายที่เขินลูกน้อยเอียงหัวมองวิลล่าร้าง ที่พี่หมิงซูไปแล้วคุณก็มีผู้ชายเสียงหัวเราะหญิงหยุด กลายเป็นเย็น มีผู้ชายเข้ามาลูกน้อยพยักหน้าใช่ ใช่หญิงหัวเราะมีเสน่ห์หัวซือจะเหวียและซือเฉินขนลุกที่สองคน ปกป้องลูกน้อยลูกน้อยจับแขนพี่สามที่สั่นปลอบหวานพี่สามที่จะเล่นซ่อนหาเข้าไปไม่ใช่แค่หัวซือเฉินหัวซือจะเหวียทนไม่ไหวลูกจ๋าหญิงนั้นอาจไม่ใช่คนลูกน้อยคิดว่าพี่สองถามที่อยู่ยกมืออบชี้ที่คนนั้นอยู่ตรงนั้นแขวนใต้ต้นไทร พูดจบ ลูกน้อยจับมือพี่สองคนเดินไปหาพี่ที่แขวนหญิงในชุดขาวไกลเห็นลูกน้อย พาเด็กหนุ่มสองคน ยิ้มปิดปาก โอ้โชคดีวันนี้ เนื้ออ่อนสามสี่หญิงชุดขาวลงจากชิงช้ายกชายกระโปรงวิ่งไปหาสามคนลูกจ๋าน่ารักมาเล่นซ่อนหา พวกเธอซ่อนที่หาหาหนึ่งกินหนึ่งหาสองกินคู่ดีไหมลูกน้อยตบมือดี ดีสามนาที สามนาทีไม่เจอลูกจ๋าจะกินพี่ หญิงหัวเราะเล็ก พลังล้นดีใครแพ้เป็นของว่างวัวซือจะเหวียเห็นหญิงชุดขาวขนลุก ไม่ใช่หน้าตาน่ากลัวตรงข้าม สวยถ้าไม่ใช่พลังร้ายรอบตัววัวซือจะเหวียอาจหน้าแดงแต่ตอนนี้อยากพาน้องหนีแต่ดึงลูกน้อยไม่ได้น้องสามหัวซือเฉินสลบหญิงยิ้มร้ายฮิ ฮิที่นับสิบ เริ่มหนึ่งเก้าพี่มาหัวซือจะเหวียยัดยันจากใบหมิงซูให้ลูกน้อย นึกได้ ลูกน้อยแบกพี่สามยืนตัวเตี้ยกว่าขาพี่สามลูกน้อยแบกยังไงหัวซือจะเหวียจะรับพี่สามลูกน้อยหลบลูกจ๋ามีพลัง ไม่ใช่แค่พี่สาม พี่สองด้วย แบกพร้อมกันได้พี่สองไม่ต้องห่วงหัวซือจะเหวียจะพูดหญิงชุดขาวตามมา ลูกจ๋า ไปหัวซือจะเหวียระเบิดแบกพี่สาม คว้าลูกน้อย วิ่งวิ่งร้อยเมตรถึงประตูวิลล่าไม่สนข้างในพุ่งเข้าหญิงนอกไม่ใช่คนดีข้างในมีใบหมิงซูหัวซือเฉินตื่นลืมตา เจอตาเทาตายกระโดดลงจากไหล่พี่สองด้วยความโกรธต่อยหญิง ไม่จบหรือเป็นผีแล้วเก่งอยากกินฉัน มาฉันกินทุเรียนสามวันย้อมเธอเป็นผีกลิ่นทุเรียนพลังร้ายเหม็น หญิงชุดขาวเมื่อหัวซือเฉินแตะ ร้องเจ็บใบหมิงซูมาถึงเย็นแปะหลังหญิงหญิงขยับไม่ได้ ร่างเริ่มลอยพริบตา หญิงชุดขาวกลายเป็นหมอกดำลูกน้อยฉวยโอกาส เมื่อพี่สองและสามไม่สน อ้าปากกลืนหมอกดำลมร้ายพัดกลุ่มหญิงหายไปหัวซือจะเหวียตบไหล่น้องซือเฉินเก่ง ฮัวซือเฉินตกใจกระโดดใครหันเห็นพี่สองเต้าบอกเช็ดเหงื่อ พี่สองอย่าตกฉันกลัวของนั้นลูกน้อยหัวเราะ ฮัวซือเฉินไม่อยากเชื่อ ฉันเก่ง ตีผีตายฮัวซือจะเหวียเยาะ เขาเห็นแสงแดงเมื่อซือเฉินแตะผีดูยันในมือฮัวซือเฉินดู ยันในมือ กลายเป็นเถ้าฮัวซือเฉินกลืนน้ำลายมองใบหมิงซูที่ตรวจใบหมิงซูงเขายึดผี แต่ไม่แรงถึงขั้นทำให้ผีหายหรือลูกน้อยทำไม่ใช่ลูกน้อยอยู่กับฮัวซือเจเวียยืนมือน้อยน่ารัก ฮัวซือเจเวียเห็นเขางงอุ้มลูกน้อยเดินไปหมิงซูเป็นอะไรเห็นฮัวซือเจเวียใบหมิงซูไม่พูดความสงสัย กลับไปคุยพรุ่งนี้กลางมามาอีกดูให้ละเอียด ฮัวซือเจเวียพยักหน้า ดีกลับลานใบหมิงซูใบหมิงซูหยิบของจากกระเป๋ากางเกงให้ฮัวซือเจเวียกำไลหญิง เคยเห็นไหมฮัวซือเจเวียเห็นสัปดาห์ก่อนลุงโทรบอกว่าพี่ลูกพี่ลูกน้องจางจี้เฟิงมีปัญหากับแฟน ลู่หลานหลานลู่หลานหลานไปกลุ่มวิลล่าร้างชานเมืองฆ่าตัวตายเขาอยู่ต่างเมืองให้ซือเจเวียไปหยุด ลู่หลานหลานกำไลนี้มาอยู่ที่นี่ได้ยังไงกำไลมีพลังร้ายหนัก ฉันเก็บแล้วล้าง แต่คนที่สวมคงถูกพลังร้ายฮัวซือเจเวียขมวดคิ้วเขาไม่เพียงแต่กำไลสวมสามวันวันนั้นเขาช่วยลู่หลานหลานลู่หลานหลานให้กำไลบอกเป็นของจางจี้เฟิงไม่อยากได้เขาจะคืนให้พี่ลูกพี่ลูกน้องแต่สามวันไม่เจอ เลยเก็บสามวันนึกถึงโทรศัพท์ในกระเป๋าดังจากเพื่อนร่วมโต๊ะใบจิงหยุนซือเจเวียลู่หลานหลานฆ่าตัวตายเพื่อคุณฮัวซือเจเหวียงงะลู่หลานหลานฆ่าตัวตายเพื่อฉันใบจิงหยุนไม่แน่ใจใช่ดูฟรัมโรงเรียนฮัวซือเฉินด้านหลังร้องพี่สอง ลู่หลานหลานไม่ใช่แฟนใหม่คุณฮัวซือเจเวียปฏิเสธฉันมีแฟนเมื่อไหร่ฮัวซือเฉินตาโต สัปดาห์ก่อนคุณกลับจากชานเมืองบอกว่าคบแล้วสัปดาห์นั้น คุณโทรหาลู่หลานหลานทุกวันใบหมิงซูก้มมองมองกำไลในมือฮัวซือเจเวียซือเจเวียคุณถูกวางแผนว่าใครวางแผน ชัดเจน ฮัวซือเจเวียกัดฟันหน้าขบขันเย็น เปิดฟอรัมโรงเรียนเห็นข่าวลู่หลานหลานฆ่าตัวตายลูกน้อยในอ้อมแขน เห็นด้วยพี่ร้ายที่หล่อนกิน ไม่ใช่ลู่หลานหลานที่ฆ่าตัวตายฮัวซือเจเวียดูข่าวฟอรัมยิ้มเย็นจางจี้เฟิงใช้การตายของลู่หลานหลานลากฉันลงน้ำลู่หลานหลานตายไร้หลักฐานลูกน้อยหวานตายก็พิสูจน์ได้ฮัวซือเจเวียและซือเฉินนึกอะไรหันมองใบหมิงซูใบหมิงซูสื่อหยินหยางถ้าวิญญาณลู่หลานหลานยังตายก็พิสูจน์ได้ใบหมิงซูยิ้มไปบ้านลู่หลานหลานน่าจะทัน